สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลัมพร จันเรืองนะคะ เจ้าหน้าที่โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ควบคุมภายใต้การดูแลของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บรรเทาปัญหาการว่างงานและเสริมสร้างความเข้มแข็งในชุมชน โดยน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการนี้ค่ะ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่แปลงของคุณพี่ชาคีนันทประทุมนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ห้า ไร่ค่ะ ในพื้นที่ได้มีการขุดสระน้ำขนาดความจุ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยทางสถานีพัฒนาที่ดินสิงห์บุรีได้เข้าดำเนินการขุดตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน แล้วเสร็จวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ระยะเวลาในการขุดรวม หก วันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปพบกับเจ้าของแปลงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชาคีนันทประทุมนะคะ เป็นเจ้าของแปลง
ครับ
ตรงนี้ค่ะ คุณพี่มีพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเท่าไหร่คะ
จำนวนห้าไร่ครับ
พื้นที่แปลงตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
หมู่เจ็ดตำบลห้วยชันอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
คุณพี่ชาคีทราบได้ยังไงคะว่ามีโครงการนี้อะค่ะ
อ๋อพอดีเอ่อเห็นโฆษณาในระบบ คอมพิวเตอร์ นะว่ากระทรวงมีในโครงการที่จะสร้างไอ้หนึ่งตำบล หนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เลยสมัครเข้ามาครับ โดยผ่านออนไลน์
อืม สมัครผ่านออนไลน์นะคะ
อ่า
ค่ะ แล้วคุณพี่มีความรู้สึกยังไงคะที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้
ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าก็ตรงเจตนาที่เรามีความตั้งใจที่จะทำแปลงเกษตรเป็นเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็เป็นเกษตรแบบผสมผสานเพื่อ
อ๋อ
ช่วยชาวเกษตรกรในเขตตำบลห้วยชันเนี่ยให้เห็นว่า ไม่จำเป็นต้องทำแต่เพียงแต่นาอย่างเดียว ควรจะทำเกษตรพอเพียงที่มีพืชผักบริโภคประจำวัน นะแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่จำเป็นต้องไปทำแปลงใหญ่ๆส่วนนาก็ทำเป็นอาชีพหลักไปก่อน ตามที่ถนัดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
อืม ค่ะ แล้วมีการมีแนวคิดจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
แนวคิดที่จะพัฒนาก็ตรงนี้ก็คือ เราก็พยายามปลูกพืชผัก รับประทานได้ในชีวิตประจำวันให้หลากหลายไม่ได้ไปเน้นในช่วงแรกนี่เราคงไม่ได้เน้นเป็นการทำเพื่อการค้า เน้นเพื่อการบริโภค และก็เพื่อชุมชนให้มาเรียนรู้ นะ ในวันข้างหน้าเมื่อเรา ทำเกษตรนี้พอให้มันมีผลงานพอสมควรให้ชาวบ้านเห็น ว่าโอ้ถ้าทำแบบนี้แล้ว มีแหล่งอาหารของตัวเอง
อืม
โดยอาจจะแบ่งที่ข้างบ้านสักร้อยตารางวาขึ้นมาทำแบบเลียนแบบเราปลูกนู่นปลูกพริกปลูกผักระยะสั้น นะเพื่อให้เขามาเรียนรู้อันนี้เป็นต้นแบบ
เหมือนเหมือนเป็นต้นแบบให้เขาเห็นว่าทำได้นะ
นะ อ่า อ่าเป็น อ่า
ประมาณนี้
เป็นเป็นศูนย์เพื่อให้เขามาเรียนรู้ว่าเออเราไม่จำเป็นต้องทำนานะเราไม่จำเป็นต้องไปคอยจะซื้อแต่ผักแต่พริกแต่อะไรควรจะปลูกบริโภคเองเหมือนสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเรา ที่ได้ลงบ้านมาปุ๊บก็มี พริกมีอะไรอยู่ข้างบ้านไม่จำเป็นต้องไปซื้อในสมัยก่อนซึ่งปัจจุบันนี้ สังคมเปลี่ยนไป ทุกบ้านเนี่ย มักจะซื้อบริโภคกันจะเป็นส่วนใหญ่ นะไม่มีใครเลยที่จะทำส่วนไหนก็เดี๋ยวก็ออกไปตลาด ไปนู่นไปนี่เราก็เลย มามองดูแล้วในเขตที่เราอยู่เนี่ยเห็นมีแต่ทำเป็นนาเป็นอาชีพหลัก แล้วบางปีก็ไม่ประสบความสำเร็จ
<chuckles> ไม่มีน้ำ
นะฮะทั้งขาแล้งทั้งภัย อ่าอะไร วัชพืชนะเพี้ยต่างๆนะฮะศัตรูพืชต่างๆนะแล้วก็ราคาตกต่ำเพราะทุกคนก็ทำเหมือนกันหมด
อืม
เราก็เลยอยากให้ทุกคนมีแหล่งอาหารเหมือน อที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราได้พระราชดำรัสไว้ว่าเราควรจะมีแหล่งอาหารของเราเอง นะอันนี้เป็นต้นแบบ แต่ไม่จำเป็นต้องทำเยอะ
ค่ะ เหมือนพออยู่ พอ พออยู่พอกินก่อน
ใช่ครับ
อืม
เร่งรัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้อง